โรงเรียนกัลยาณิวัฒนา สอง เป็นโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เดิมชื่อโรงเรียนเสนีรณยุทธ ต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนกัลยาณิวัฒนา สอง ซึ่งปัจจุบันโรงเรียนกัลยาณิวัฒนา สอง อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ตั้งอยู่เลขที่ สองสามสอง หมู่ ห้า บ้านดงเกษม ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ เปิดสอนในระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีนายพรหมลิขิตผิวหนองอ่าง เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนกัลยาณิวัฒนา สอง มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นครูประจำการ สิบสี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน และธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นอนุบาล ยี่สิบสอง คน ประถม หนึ่งร้อยห้า คน และมัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบสี่ คน
จากแนวนโยบายพื้นที่เป็นฐาน นวัตกรรมขับเคลื่อนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่นวัตกรรมขับเคลื่อนนโยบาย โรงเรียนคุณภาพ สู่การปฏิบัติในพื้นที่ที่มีชื่อว่า บี ไอ บึงกาฬ Innovation ที่มีแนวทางการดำเนินการ เริ่มตั้งแต่การศึกษาพื้นเพ พื้นที่พื้นฐานของโรงเรียนหลัก และโรงเรียนเครือข่าย การมุ่งสร้างความเข้าใจนโยบายทุกมิตินำมากำหนดเป้าหมายความสำเร็จในการดำเนินการที่ชัดเจน ลงสู่การปฏิบัติด้วยแผนนำทาง และแผนพัฒนากำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จ มีระบบประเมินความสำเร็จ และทำรงรักษาวิธีการปฏิบัติที่ประสบความสำเร็จที่ยั่งยืน โรงเรียนกัลยาณิวัฒนา สอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬจึงได้ศึกษาแนวทาง บี ไอ บึงกาฬ Innovation ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า เค ไอ กัลยา Innovation ซึ่งจะเป็นนวัตกรรมใหม่ในการขับเคลื่อนโรงเรียนกัลยาณิวัฒนา สอง สู่โรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ เค ไอ กัลยา Innovation ประกอบด้วย K Key Success Factor กำหนดปัจจัยความสำเร็จหลัก โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ นักเรียนทุกคนต้องได้เรียนโรงเรียนที่มีคุณภาพ A Active Learning กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสภาพจริง ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย N Network การสร้างเครือข่ายในการพัฒนา มีการร่วมมือของทุกภาคส่วน L Learning Leadership ภาวะผู้นำแห่งการเรียนรู้ การสร้างภาวะผู้นำแห่งการเรียนรู้ประกอบด้วย ภาวะผู้นำผู้บริหาร มีความเป็นผู้บริหารมืออาชีพ ภาวะผู้นำครู ความเป็นครูมืออาชีพ รวมถึงนักเรียนให้เป็นผู้นำแห่งการเรียนรู้ A Achievement ความสำเร็จผลสัมฤทธิ์ได้แก่ โรงเรียนดี บริหารจัดการดี ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ Y Young People's Moral ศีลธรรม คุณธรรมสำหรับเยาวชน เด็กและเยาวชนในยุคปัจจุบันควรมีการปลูกฝังศีลธรรมและคุณธรรม เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข A Assessment สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการกำกับติดตาม เพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบาย นวัตกรรม มีความสมดุล สามารถนำไปใช้ในทิศทางที่ถูกต้อง และสมบูรณ์ ซึ่งต้องอยู่ภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ ในการทำงานที่ควบคู่กันไปจนจะประสบผลสำเร็จ การนำ เค ไอ กัลยา Innovation ไปใช้มีข้อจำกัดอย่างง่าย ซึ่งเป็นการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่จำเป็น ต้องมีทักษะสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างแท้จริง การเรียนรู้แบบร่วมกันสร้างสรรค์นวัตกรรม เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ช่วยให้พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการสร้างสรรค์นวัตกรรม เชื่อมโยงเครือข่ายกับบุคคลอื่นอย่างหลากหลายทำให้เกิดโรงเรียนดี บริหารจัดการดี ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ด้วยกัลยา Innovation จากการนำนวัตกรรม เค ไอ กัลยา Innovation ไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ควบคู่ไปกับการพัฒนาศักยภาพของโรงเรียนทำให้เกิดความสมดุล และพัฒนาสู่โรงเรียนคุณภาพอย่างแท้จริงทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพการเรียนรู้สูงขึ้น ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ พัฒนาตนสู่ครูมืออาชีพ จนสามารถได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม นางภักกาพัฒน์เชิดตระกูลศิลป์ครูโรงเรียนกัลยาณิวัฒนาสองได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัลครูดีศรีบึงกาฬประเภทครูผู้สอนเนื่องในโอกาสวันครู สิบหก มกราคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ นางวรรณภาสมจันทร์ครูโรงเรียนกัลยาณิวัฒนาสองได้รับรางวัลครูผู้มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นระดับชาติเนื่องในวันครูครั้งที่ หกสิบสี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม จากการนำนวัตกรรม เค ไอ กัลยาอินโนเวชั่น มาใช้ในการขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนกัลยาณิวัฒนา สอง ทำให้โรงเรียนมีศักยภาพในการแข่งขันในระดับต่างๆ ผู้เรียนมีคุณภาพทางการเรียนสูงขึ้น มีคุณภาพกาย สุขภาพจิต มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะในการสื่อสารเป็นอย่างดี มีความใฝ่รู้ มีทักษะในการแสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ กล้าตัดสินใจ แก้ปัญหาอย่างสมเหตุสมผล มีทักษะในการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
ผลงานเด่น หนึ่ง เค ไอ กัลยาอินโนเวชั่น ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวแคน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด สาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด